ตันหยุนเจ้ากล้าทำให้ใครหลายคนขุ่นเคือง ยังกล้าออกจากสวนสมุนไพรวิญญาณอีกหรือเจ้าน่ะกล้าหาญหรือว่าไม่มีสมองกันแน่ ตันหยุนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า โอหังแน่จริงก็เข้ามา นอกเรื่องแล้ว มามากลับเข้าเรื่องเลย อาฮีอาฮีตันหยุนเจ้าไม่มีทางหนีข้าพ้น ใครคือผู้ส่งเจ้ามาสังหารข้ากัน ส่งมาแค่นี้ดูถูกข้ากันไปแล้ว โอ้โห ดูมันพูดดูมันพูด เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ว่าใครส่งพวกเรามาที่นี่ แต่สิ่งที่เจ้าต้องรู้คือ วันนี้เจ้าจะต้องตายอย่างแน่นอนเท่านั้นแหละ พูดดีๆมากตันหยุน เพื่อจะฆ่าเจ้าในครั้งนี้ พวกเราได้ส่งขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดขั้นสมบูรณ์มาเรียบร้อย และเราเป็นเพียงชุดแรกเท่านั้น ที่เหลือกำลังมาเร็วๆนี้ ตันหยุนเพื่อจะฆ่าเจ้า เราจำเป็นต้องระดมผู้คนมามากถึงขนาดนี้ เมื่อเจ้าตายไปก็ไปโม้ในนรกซะให้พอใจ อย่ามาโทษพวกเราเลย จงโทษตัวเองเสียเถิด เฮ้อแม้ว่าเจ้าจะไม่พูด แต่ข้าก็พอเดาได้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง พวกเจ้ามาที่นี่ได้ก็ดี ครั้งที่แล้วข้าเล่นกับหลี่เชื่อนยังไม่สนุกเลยสักนิด ครั้งนี้ข้าจะใช้พวกเจ้าฝึกฝีมือแล้วกัน ตันหยุนนี่ไม่ใช่เขตฝ่ายนอกไกลๆที่เจ้าปกครองนะ นี่คือเขตฝ่ายในที่มีแต่ยอดฝีมือระดับสูง จงลงนรกไปซะ มีดเมฆเพลิง กระบี่น้ำแข็ง ตันหยุนตายซะ ฮะสำหรับข้าไม่ว่าจะนอกหรือในก็ไม่ต่างกันหรอกนะ ยังไงซะ พวกเจ้าทุกคนก็ต้องถูกข้ากำจัดในหมัดเดียว มึงคิดว่ามึงเป็นไซตามุยหรือไงวะ ไปให้พ้น ออก เป็นไปได้ยังไง ตันหยุนมาทำได้ไงกัน รุนแรงเกินไปแล้ว น่าเบื่อ พวกเจ้าไม่มีอะไรน่าสนใจเลยแม้แต่น้อย เสียเวลาข้านัก อะไรกัน ให้เจ้าเป็นสุนัขไปบอกผู้อยู่เบื้องหลังเสีย อีกไม่ช้าข้าจะไปชำระบัญชีแค้นนี้เป็นการส่วนตัว ตัน ตันหยุน ถ้าข้าไม่ได้ฆ่าเจ้า ถ้าข้ากลับไปก็จบไม่สวยสิ วันนี้เจ้าต้องตายเท่านั้น กระสุนมรณะ อะไรกัน จับกระสุนมรณะของข้าด้วยมือเปล่าได้ยังไงกันอะเป็นไปได้ยังไง ทำได้ขนาดนี้ในขอบเขตจิตวิญญาณกำเนิดเนี่ยนะ เจ้าก็เก่งเหมือนกันนะ น่าเสียดายที่มันไม่ได้ผลกับข้า เนื่องจากเจ้าไม่เต็มใจที่จะกลับไปกระจายคำของข้า งั้นก็จงไปใช้ชีวิตต่อในชาติหน้าเสียเถิด อ้อข้าไม่นะ เจ้าเป็นใครกันแน่ ข้าคือคนที่เจ้าไม่สามารถลุกลานได้ทั้งชาตินี้และชาติหน้า หลังจากตันหยุนจากไป สุดแรกเสียชีวิตทั้งหมด นี่มันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมพวกเขาถูกฆ่าโดยตันหยุน แล้ว แล้วพวกเราจะไล่ล่าตันหยุนต่อดีไหม ไล่ต่อทำมะเขือเลยหากตันหยุนสามารถฆ่าพวกนี้ได้ ก็สามารถฆ่าเราได้ กลับและรายงานเรื่องนี้กับเบื้องบนทันที ขอรับ พวกสาขาจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์งี่เง่า ไม่เพียงแต่ฆ่าตันหยุนไม่ได้ ยังสูญเสียกำลังคนไปมากอีก ฟานเจียน ลินชินยี่ ตันหยุนสุดยอดไปเลยไหมคะ เมื่อเทียบกับท่านชายผู้แข็งแกร่งในรายชื่อวูหลงฝ่ายในเป็นยังไงบ้าง เฮ้อเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ธรรมดาสำหรับข้า แต่ข้าก็ไม่โง่ที่จะไปสู้กับเขาแบบตรงๆหรอกนะ การที่จะสู้กับชายผู้ที่เย่อหยิ่งเพียงต้องใช้กลอุบายนิดหน่อยก็สามารถเอาชนะเขาได้แล้ว พี่ฟานท่านสุดยอดมากจริงๆเลย ฮี่มีบางอย่างที่สุดยอดกว่านั้นอีกนะ เดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดู อะไรหรอคะ มันก็คือมังกรดำยังไงล่ะ โอ้ฉากนี้มันดุเดือดมาก ผมจะไม่อ่านนะ ถ้าใครอยากอ่านก็อ่านเองเด้อ น้ำพุวิญญาณราคาถูก หนึ่งชิ้นสามหยวนสิบหยวนสามชิ้นไปเลย ดาบปีนขั้นยอดที่เพิ่งขุดออกจากซากปรักหักพังเมื่อกี้ แค่ซื้อก็ได้กำไรแล้ว เทคนิคบ่มเพาะทวีคูณกับแผนที่ขุมทรัพย์ ซื้อสามแถมหนึ่งไปเลย เพราะว่าขุมทรัพย์ข้าไปขุดมาแล้ว เป้าหมายหลักของข้าในวันนี้คือเปลวเพลิงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง อีกหนึ่งคือดาบบินที่มีคุณสมบัติแตกต่าง มาดูกันเถอะว่าเราจะสามารถหามันได้หรือไม่ ก่อร่างดาบหนึ่งในวิธีการฆ่า โชคดีที่ตอนนี้ข้าสังหารโม่ทรงคุณและคนอื่นๆ ในหุบเขาดาวตกข้าก็ได้รับน้ำพุวิญญาณมามากมาย ข้าจะนำมันมาแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของ สินแรงงานที่เข้ามาในเมืองเหมือนฟางเพื่อทำธุรกิจกันหรอ แล้วยังจะขายน้ำพุวิญญาณ อย่างเจ้ามีสิ่งของล้ำค่าอย่างน้ำพุวิญญาณด้วยหรอ ผายลมเฮอะ หากไม่ซื้อก็หุบปากไปเสีย ข้ามีน้ำพุวิญญาณแห่งวายุ น้ำพุวิญญาณโบราณ น้ำพุวิญญาณแห่งกาลเวลา และน้ำพุวิญญาณแห่งแสง และน้ำพุวิญญาณธาตุทั้งสี่นี้มีสี่ระดับต่ำ กลาง สูง ยอด สี่ระดับ และตอนนี้พวกเจ้าสามารถนำของต่างๆมาแลกเปลี่ยนได้ เจ้าขี้โม้เอ้ย ศิษย์แรงงานอย่างเจ้าจะไปมีน้ำพุวิญญาณมากขนาดนั้นได้ยังไง สักพักก็คงจะมีคนมาแล้ว และเมื่อพวกเขารู้ว่าเจ้าไม่มีน้ำพุวิญญาณเจ้าตายแน่ นั่นมีคนขายน้ำพุวิญญาณด้วยงั้นเหรอ ปะ ไปดูกันเถอะ น้ำพุวิญญาณสามารถช่วยในการบ่มเพาะได้ดีมาก เป็นการยากที่จะมีคนนำมาขายในเมืองเมินฟาง ในช่วงเวลาปกติคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีในวันนี้ เจ้าของร้านดูเหมือนจะเป็นศิษย์แรงงาน เขาจะไม่มีของล้ำค่าอย่างน้ำพุวิญญาณแน่ละ ต้องกลัวสิ่งใดเหรอหากเด็กนั่นโกหกเราเราก็แค่ฆ่าเขาเสีย ใครบอกว่าข้าไม่มีน้ำพุวิญญาณเหรอ ทุกท่านจงดู นี่คือน้ำพุวิญญาณแห่งวายุขั้นยอด นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าสิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริง นั่นคือจิตวิญญาณแห่งวายุขั้นยอด แม้แต่ร้านค้าเหี้ยที่สุดในเมืองอย่างศาลาว่านเป่าหลิง ก็ยังไม่มีเลย ข้าต้องการน้ำพุแห่งวิญญาณขั้นยอดชิ้นนี้ ให้ให้น้องชายนอกจากน้ำพุวิญญาณขั้นยอดอันนี้แล้ว เจ้ายังมีน้ำพุวิญญาณอันอื่นอีกไหม นี่มันเป็นไปได้ยังไง เจ้ามีน้ำพุวิญญาณขั้นยอดอยู่จริงเหรอ เจ้าได้มันมาจากไหน ไม่ใช่ธุระของเจ้า หากไม่ซื้อก็ไปให้พ้น ถูกต้องไม่ซื้อก็ไปให้พ้น นี่แน่กระทืบสักที เจ้าหัวสลายอย่ามาเกะกะพวกเรานะ โอ้ย ดีไอ้พวกใจร้าย คอยดูเถอะนี่แขนแขนข้ามีน้ำพุวิญญาณแห่งวายุ โบราณ แสง และกาลเวลา รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ชิ้นนี่แหละ หากใครมีจิตวิญญาณธาตุเพลิง ข้าจะให้แลกเปลี่ยนเป็นคนแรก ว่าไงนะ น้ำพุวิญญาณมากกว่า หนึ่งพัน มากขนาดนี้เจ้าไปเอามันมาจากไหนกันแน่ แม้แต่ศิษย์สายตรงของผู้อาวุโสก็ยังไม่มีมากขนาดนี้เลย เด็กคนนี้เป็นเพียงศิษย์แรงงาน เขาไปเอามันมาจากไหนกันนะ น้ำพุวิญญาณมากขนาดนี้ต้องไม่ใช่ของเขาอย่างแน่นอน จะต้องมีคนฝากให้เขานำมาขายแน่ ไม่ใช่หรอก มันปล้นเอามา เออ พวกเจ้าพูดถูก น้ำพุวิญญาณเหล่านี้ไม่ใช่ของข้า มีศิษย์พี่ลึกลับฝากให้ข้านำมาขาย ข้าแค่คิดค่าธรรมเนียมนิดหน่อย อีกสักพักข้าจะไปแล้ว หากท่านต้องการซื้อหรือว่าแลกเปลี่ยน ก็รีบเข้ามาเหอะ ยอดเยี่ยม แบบนี้แหละดีแล้ว ข้ามีเปลวเพลิงน้ำแข็งสีเงิน จิตวิญญาณธาตุไฟระดับต่ำ ราคาตามท้องตลาดหินวิญญาณระดับต่ำห้าล้านก้อน ข้าต้องการแลกเปลี่ยนกับน้ำพุวิญญาณวาลีขั้นยอดสี่ชิ้น น้องชาย ข้ามีเปลวเพลิงน้ำแข็งจิตวิญญาณธาตุไฟระดับสูง ข้าต้องการแลกเปลี่ยนน้ำพุวิญญาณแห่งแสงขั้นยอดแปดชิ้น และน้ำพุวิญญาณแห่งแสงระดับสูงห้าสิบ เอาละเอาละทีละคนนะทีละคน หนึ่งชั่วโมงต่อมา ข้าไปก่อนนะ คุ้มจริงๆ หลังจากขายน้ำพุวิญญาณ ตอนนี้ข้ามีหินวิญญาณขั้นยอดประมาณห้าสิบก้อน และหินวิญญาณระดับอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน เท่านี้ก็พอให้ข้าซื้อดาบบินขั้นยอดได้แล้ว ศาลาว่านเป้าหลิงอยู่ข้างหน้าสินะ ไปดูกันเถอะ พี่ต้วนเจ้าเด็กนั่นครับที่มีน้ำพุวิญญาณมากมาย มันเพิ่งขายจำนวนมากต้องมีหินวิญญาณมากมายอยู่ในแหวนมิติมันเป็นแน่ ดีมาก การซื้อขายเป็นการเสร็จสิ้น เจ้ารอรับของรางวัลได้เลย ต้วนเหมิน ขอบคุณศิษย์พี่ต้วน ศิษย์น้องขอให้ท่านประสบความสำเร็จอย่างมีชัย จิตสังหารรุนแรงขนาดนั้นดูเหมือนข้ากำลังจะถูกโจมตีสินะ ช่างสิ พวกมันคงไม่กล้าก่อปัญหาในเมืองหรอก รอออกไปนอกเมืองก่อนเถอะ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะปล้นใคร ศาลาบ้านเปาหลินดูเหมือนจะมีสิ่งที่ข้าต้องการอยู่ในนั้น พี่ใหญ่เจ้าเด็กนั่นเข้าไปที่ศาลาบ้านเปาหลิน เราควรทำยังไงดีครับ เราไม่สามารถลุกลานว่านเปาหลินได้ รอมันออกมานอกก่อนเถอะ ข้าไม่คิดว่ามันจะไม่ออกมาหรอกนะ ภายในศาลาบ้านเปาหลิง ที่นี่มีหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีสิ่งที่ข้าต้องการอยู่หรือไม่ เฮ้ย เจ้ามาเดินรอบๆอะไรที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับศิษย์แรงงานอย่างเจ้า ออกไปซะ ให้ข้าออกไปงั้นเหรอ นี่หรือคือวิธีปฏิบัติต่อแขกของศาลาบ้านเป่าหลิง ฮะ เจ้าหรือแขก ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับศิษย์แรงงานอย่างเจ้า อย่ามาทำให้ศาลาบ้านเป่าหลิงของเราต้องตกต่ำ จงออกไปซะ อย่าให้ข้าต้องใช้กำลัง น่าสนใจศิษย์แรงงานซื้อของในศาลาบ้านเป่าหลิง เจ้าเด็กนั่นก็มากไปหน่อยนะ ถึงแม้เขาจะเป็นศิษย์แรงงานก็ไม่ควรไปดูถูกเขาขนาดนั้น ศาลาบ้านเป่าหลิงนี่จ้างอันธพาลมาดูแลร้านหรือไง ข้าไม่อยากสร้างปัญหาที่นี่ ข้าขออภัย โปรด โปรด โปรดที่หน้าแกใช่ไหม หากเจ้าต้องการให้ข้าให้อภัยก็มาสู้กับข้าซะ นี่นะ ขอโทษที่ข้าไปพูดซ้ำเป็นครั้งที่สามนะ ข้าไม่สน หากเจ้าไม่ตอบอีก ข้าจะเตะเจ้าให้สิ้น อย่าตายแล้วกัน ออก เจ้าเด็กนั่นบ้าไปหรือเปล่า กล้าดียังไงถึงมาทำแบบนี้กับศาลาบ้านเป่าหลิง ว่ากันว่าเบื้องหลังของศาลาบ้านเป่าหลิง คือผู้อาวุโสใหญ่ในฝ่ายใน เจ้าเด็กนั่นสร้างปัญหาที่นี่ ว่ากันว่าหากผู้อาวุโสโกรธแล้วคนก็ไม่ต่างกับหมูตัวหนึ่ง ใครมันกล้าสร้างปัญหาในศาลาบ้านเป่าหลิงของข้า มันจะต้องไม่ตายดี กงชุนลั่วซี จงฮั่นจือ นั่นคือกงชุนลั่วซี หนึ่งในสิบสาวงามในฝ่ายในไม่ใช่หรอกหรือ ไม่นึกเลยว่านางจะอยู่ที่นี่ ศิษย์พี่กงชุนช่างงดงามยิ่ง ไม่มีใครเทียบนางได้อีกแล้ว ไม่ใช่เช่นนั้นหรอก เมื่อไม่นานมานี้ข้าได้ยินว่าศิษย์ใหม่จงอู่ซือเหยาสวยกว่านางเยอะ